สวัสดีค่ะ หนูกลับมาอีกครั้งนะคะกับ อากิเนเตอร์ อับดุลถามอะไร อับดุล เด้อ ถามข้า ไหมก็ นั่นสิ ต้องแปลอีกแล้วเหรอ ตัวของคุณมีผมสีดำหรือไม่ อาจจะมั้ง ตัวของคุณเป็นผู้หญิงหรือไม่ ไม่ ตัวของคุณต่อสู้ด้วยดาบหรือไม่ ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ตัวของคุณเชื่อมโยงกับ Attack on Titan หรือไม่ ไม่ ของคุณเป็นส่วนหนึ่งของ R Intel หรือไม่ แล้ว ใครรู้ว่ามันอ่านออกเสียงหรือมีใครรู้จัก ไงก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ แต่ไม่ ตัวละครของคุณล่าปีศาจหรือไม่ ใช่ ตัวละครคุณทำหน้าที่ในกองกำลังป้องกัน อิสราเอลหรือไม่ ไม่ ตัวละครของคุณมีหัวสัตว์หรือไม่ ไม่ ตัวละครของคุณเกลียดแมวหรือไม่ ไม่ ตัวละครของคุณ เป็นตัวละครของคุณจากวง 5 SOS หรือไม่ ไม่ ตัวละครของคุณมีน้องสาวหรือไม่ ใช่ ตัวละครของคุณมีความสามารถในการควบคุมพลัง ควบคุมจิตใจหรือไม่ ไม่ ตัวละครของคุณเป็นนักฆ่าปีศาจหรือไม่ ใช่ก็ถามไปแล้วนี่ คุณมีไฮไลท์สีแดงหรือไม่ ใช่ ทันจิโร่ คามาโดะจากคิเมสึโนะไยบะ นี่เรายังไม่ได้ ตอบเรื่องหนูโยบะคิเมสึโนะไยบะเลย ใช่ เยี่ยมมากเดาถูกอีกครั้ง ทันจิโร่ คามาโดะ คิเมสึโนะไยบะ นี้เล่นไปแล้ว 70,094 ครั้งล่าสุดเมื่อ 30วันที่ 30 เดือน 7 ปี 2021-14H34 เดี๋ยวจบกันเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย